ทำสักคนละ300ก็ได้นะ
จ้า
วัดไหนก็ได้นะลองเดินดูซิโล่งไหมพี่
จ้า จ้า
ดีไหม
ค่ะเบาอยู่ค่ะ
0 ถึง 100ดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้วร่างกายเรา
80%แล้วค่ะ
จ้ะมาขอพรองค์นี้นะมา เป็นอะไรพี่
หนูเยอะกับป้าหนูลูกอ่ะ
น้องเขาเป็นอะไรมา
อ่า
ปวดหลังสลักเพชร
หมอนรองกระดูกทับเส้นครับ
หมอนรองกระดูกทับเส้น
ขาชา
ยืดขาได้แค่นี้นะ
ค่ะ
ใช่ครับ
โอเคพี่เคาะแล้วนะ อ้าวน้องเดินดู เดินดูเนาะ เดินก้าวยาวเลย
ไป
ดีไหม โล่งไหม ดีนะอ้าว0 ถึง 100ลงกี่เปอร์เซ็นต์แล้วลูก
ประมาณ 70%ครับ
จ้ะมาขอพรนะขอพรองค์นี้นะให้หายไวๆเลย